ตอนคุณตายในเกมนี้อย่าเพิ่งรีบออกเกมนะครับ เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยเราสามารถที่จะชุบหรือว่ากลับมามีชีวิตได้นะครับผมในหลาย ๆ กรณีด้วยกันนะครับ อย่างถ้าหากว่าคุณผู้ชมเล่นเกมนี้นะครับผมช่วงวงแรกเนี่ยถ้าหากว่าคุณผู้ชมตายขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะกดฆ่าตัวตาย หรือว่าถ้าเพื่อนเราตายทุกคนแล้วนะครับ เราสามารถกด E ค้างเพื่อตายนะครับผมเราจะกลายเป็นวิญญาณนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะวิ่งไปที่ดอกบัวนะครับผมเพื่อทำการชุบชีวิตตัวเองได้หนึ่งครั้งนะครับ โดยที่เพื่อนๆจะสามารถทำได้ในช่วงวงแรกของเกมเท่านั้นนะครับผมหรือสังเกตตรงซ้ายล่างก็ได้นะครับผมบริเวณชื่อของเราเนี่ยจะมีดอกบัวอยู่นะครับถ้าหากว่าดอกบัวนี้หมดเมื่อไหร่นะครับคุณผู้ชมจะไม่สามารถเกิดได้ด้วยตัวเองนะครับผมหรือถ้ากรณีเพื่อนๆตายกันหมดแล้วนะครับผมก็อย่าเพิ่งรีบออกเกมนะครับเพราะว่าสมาชิกทีมที่เหลือของเราเนี่ยเขาสามารถที่จะชุบเราได้นะครับโดยวิธีการชุบนะครับผมคุณผู้ชมจะต้องไปซื้อยันคืนชีพนะครับโดยที่จะมีขายอยู่ในร้านค้าราคา 9,000 เหรียญครับหรือถ้าหากว่าคุณผู้ชมโชคดีนะครับผมคุณผู้ชมเข้าไปใน AirDrop เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถรับยันคืนชีพได้ฟรีเลยนั่นเองนะครับในราคา0เหรียญนั่นเองนะครับหลังจากที่เราได้ยันนี้มาแล้วนะครับให้เราวิ่งไปที่ ตัวดอกบัวนะครับผมเพื่อทำการอัญเชิญเพื่อนกลับมาได้นะครับ คือเพื่อนๆจะสามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะเรียกใครกลับมานะครับผมถ้าหากว่าเรามีคนเดียวเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราต้องการที่จะชุบคนไหนนะครับซึ่งด้วยระบบนี้นี่เองนะครับผมเลยบอกว่าเวลาเพื่อนๆตายนะครับอย่าเพิ่งรีบออกเกมกันนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะชุบเพื่อนกลับมาได้นั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งตอนที่เกมยังไม่จบนะครับตอนที่เพื่อนเรายังเหลือรอดชีวิตเป็นคนสุดท้ายเนี่ยถ้าหากว่าเราออกเกมเลยเนี่ยระบบจะทำการตัดแต้มพฤติกรรมของเราด้วยนั่นเองนะครับก็แนะนำว่าให้รอเพื่อนก่อนนะครับเวลาเราตายแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งรีบออกเกมนะครับเพราะว่าเขากำลังพยายามหาวิธีในการชุบเราอยู่นั่นเองนะครับ ก็ฝากคลิปสั้นๆนี้นะครับผมไว้บอกกับเพื่อนๆนะครับว่าอย่าเพิ่งรีบออกเกมนะครับตอนที่เราตายแล้วนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ